กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทิดแดงคนไข้พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1 กันยายน 2567 นะครับ หลายรูปภาพจากหลายสำนักหลายอาจารย์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ได้ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่แดงภาพพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางใบนี้ของแอดฟินิกนะครับ1 กันยายนพี่น้องครับเด่น9กับ7เนาะ91 92 94 72 73 74และก็38นำนะครับพี่น้องครับ3ตัว4หางนะครับ647 927 372และ947นะครับแนวทางของแอด ฟินิกพี่น้องครับ ตามมาด้วยแนวทางของแอดจักรพลนะครับ524 564 527 528 50 52 62และ64นะครับ1 กันยายน แอดจักรพล แนวทางของอาจารย์บีวรรณานะครับพี่น้องครับรูดหาบนเพิ่นหา4 หา6 หา7เน้นกมูนี่มันหา7ว่าสั้น นะครับ3ตัว054 056และก็057แนวทางข้างบน ของอาจารย์บีวรรณา ใบนี้เพิ่นว่าข้างล่างนะครับพี่น้องครับรูด8นะครับ80 81กับ89เด้อโอ้หางนี่มาแรงเลยพี่น้องนะครับ8998นี่เนาะ มาแรงถึงขนาดเพิ่นว่าขันแม่นนั่นก็ให้ระวังเก่าเป็น6นำว่าซั่น8668เลยพ่อยมาแรงไปนำซั่นเด้นะครับ เลขนี่ก็มีอยู่0ฮอด9เนาะพี่น้องเนาะนะครับบางเทื่อบางสำนักบางอาจารย์เนี่ย เพิ่นคำนวณได้ตรงกันนี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิลอกกันเด้นะครับ ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์วุฒินะครับเด่น4กับ7นะครับ74 75 94และก็79นะครับตัวกันนี่59 54กับ56เด่นนี่74กับ94นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์วุฒิข้างล่างนะครับพี่น้อง อาจารย์ไทยเจริญนะครับศิษย์เก่าวอนอพี่น้องครับ ข้างบนเด่น3มันให้1383กับ93เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์ไทยเจริญ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์ธีรยุทธ์นะครับใบนี้057 058 068 57 58ครับ68นะครับ อาจารย์ธีรยุทธ์ พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์จุ๋มจัดให้นะครับอาจารย์จุ๋มจัดให้เนี่ยเพิ่นกระแบ่งปันมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะ ที่แดงเพิ่นพึ่งสิได้หยิบมาสู่เบิ่งเนาะนะครับผัดไทยกับออมสินพิเศษเพิ่นว่า นะครับเอา ไทยนี่เด่น5กับ3เด้อพี่น้องเด้อนะครับ5และ3นะครับเพิ่นจับคู่10 80 56 30แล้วก็69นะครับ3ตัวนี้609 603 309 530กับ256นะครับ แจทั้งนี้เพิ่นว่าเป็นออมสินว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเด่นหากับ6พี่น้องครับ50 45 72 52และก็31นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์จุ๋มจัดให้นะครับ อันนี้เป็นแนวทาง3ตัวของกระท่อมไม้ไผ่ นะครับ935 745 957 568 958 137 179 257 578 736นะครับกระท่อมไม้ไผ่3ตัว แนวทางของอาจารย์เต๋านะครับพี่น้องครับ1กันยายนเด่น8เด้อพี่น้องเด้อใบนี้ข้างบนนะครับ80 81 87นะครับ3ตัว187 287 087 580 480นะครับกันล็อก17นำ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เต๋า ขอกอดฝันนะครับพี่น้องครับใบนี้47 45 42 40 49 48นะครับแนวทางขอกอดฝัน ตามมาด้วยแนวทางใบนี้ของอาจารย์ปรีชานะครับพี่น้องครับ เอาขยายจักหน่อยก่อนเด้อนะครับ เนี่ยงวดนี้นะครับที่เพิ่นคำนวณได้ก็ได้929 029 939 039นะครับ2ตัวนี้กะ29กับ39เนาะนะครับ เด่น029 039 29 39นะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ปรีชา แนวทางความลับ แห่งลุ่มน้ำโขงนะครับของยายแล่นะครับพี่น้องครับ358 457 278 58 57 78และ35นะครับ ยายแลพี่น้องครับ ที่แดงก็ว่าสิพิจารณาอีกอยู่ดอกนะครับ358นี่ก็ได้แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดจังใดเด้ เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะนะครับวันที่29 30แล้วนี่นะครับก็ยังซื่อๆอยู่เนาะนะครับบ่แน่ใจว่าสิหาได้บ่บุนะครับ อันนี้แนวทางของหนุ่มตาคลีนะครับพี่น้องครับ จุดฟันธงเพิ่น179 189 769 790 309 396ชุดเบิ่น990 981 975 957นะครับชุดล่อง097 912กับ917นะครับ เด่นข้างบนนี่เก่าเนาะเป็นแปลกๆนะครับหนุ่มตาขี้ใบนี้คือจังเพิ่นว่าชุดเบิ่นนี่กับเบิ่นอยู่ห่างเดียวตั้งแต่นี้นะครับ0 0 990นี่เนาะ จากนี้ลงมานี่ก็เป็นจังซี่ล่ะนะครับ ธรรมดาแล้วชุดฟันธงเพิ่นนี่สิเป็นหางเดียวแต่ว่ากลับ6เทื่อนะนี่ หม่องนี้ว่าซั่นเถาะนะครับแต่ว่าใบนี้ก็ มีทั้งเบิด6หางเนาะนะครับ เอาพิจารณาเด้อนะครับพี่น้องครับแนวทางของ หนุ่มตาคลีว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยานะครับโค้งสุดท้ายเลขวัดป่านะครับพี่น้องครับ659 605 639 619 418 3ตัว2ตัวนี่50 58 59 61 41 37 39กับ78นะครับเป็นเลขวัดป่านะครับพี่น้องครับ แนวทางของน้าอ้วนนะครับ54 53 52 51 65 64 63 62นะครับ3ตัว654 753และ765นะครับแนวทางของน้าอ้วน ใบนี้เพิ่นเน้นนะครับน้าอ้วนเพิ่นเน้นที่654 765นะครับ3ตัว2ตัวนี้ก็54 45 65 56นี่แหละเนาะนะครับเป็นชุดตัดเน้นๆ แนวทางของนายสินจังจอมแก่นนะครับรูด7พี่น้อง79 78 70 71เด้อนะครับสินจังจอมแก่น แนวทางของอาจารย์น้ำพุนะครับพี่น้องครับ193กันหา93นำเพิ่นว่านะครับ2ตัวกับ93นี่ล่ะเนาะนะครับ อาจารย์น้ำพุ ตามมาด้วยแนวทางใบนี้นะครับของอาจารย์มังกรเมรัยนะครับข้างบนเพิ่นพี่น้อง461 464 468นะครับสองตัวนี้61 64 68พี่น้องครับ หวยสัญจรจอ101นะครับมังกรเมรัย ที่แดงเห็นหางนี่ที่แดงก็เลยคิดพ้อเลขปูหลักบ้านนะครับเลขปูหลักบ้านอยู่บ้านโศกม่วงหน้าดุนเนาะนะครับเพิ่นได้644เสน่ห์นะครับ เพิ่นถือมาละ3งวดพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ทั้ง67ทั้ง28งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือ ครับเพิ่นสิให้10งวดว่าซั่น งวดนี้นะครับเป็นงวดที่4นะครับงวดที่4นี่เพิ่นจุดธูปได้644เด้อนะครับเลขปูหลักบ้านเนาะนะครับอยู่บ้านโศกม่วงพี่น้อง คนญาติเว้าสู่ฟังทั้งพี่ละนะครับ แนวทางของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเด้อนะครับเพิ่นว่าสัญจรว่าสั่นมา72 17 47 07 24คันเป็นเบิ่นกับ22กับ77นะครับนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยพี่น้องครับ ตามมาด้วยอาจารย์พี่นะครับข้างบนนี่01 04 08 09นะครับข้างล่างนี่40 90 97กับ98นะครับแนวทางของอาจารย์พี แนวทางของอาจารย์ซันซันเดย์นะครับพี่น้องครับ ข้างบนนี่47กับ57นะครับ3ตัวนี่457 557 657ข้างล่างนี่42 44กับ49เด้อนะครับเน้นที่44กับ49นะครับพี่น้องครับอาจารย์ซันซันเดย์ แนวทางของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น สูตรข้างบนนะครับเด่น3 0 5 2 3 7 8ครับ02 05 52 37 38 78ชุดกัน352นะครับ แล้วก็ยับลงมาในเป็นสูตร ข้างล่างนะครับ2ตัวล่างเด่น1นะครับ1 1 1 2 1 3เลขถูก7 9เด้อพี่น้องเด้อนะครับของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์แอดพี่พงษ์นะครับเม็ดเดียวดิ97พี่น้อง นะครับ3ตัว397กับ097เด้อ นะครับรูด9 95 98 96 90และ99นะครับอาจารย์แอดระพีพงษ์ ชุดตัดเน้นๆนะครับเน้นกันไปเลยของอาจารย์แอดประกอบนะครับ7 0 8 0 7 08กับ78นะครับอาจารย์แอดประกอบชุดเน้น ตามมาด้วยแอดแสงเดือนนะครับเด่นล่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC เพิ่นก็แคปไว้เด้อ แนวทางของตะวันท่อแสงนะครับพี่น้องครับอันนี้เนาะนะครับ ตะวันสีทองหรือตะวันทอแสงเนาะบาดเทนที่แดงคือจำชื่ออาจารย์เพิ่นผิดเนาะนะครับใครมันผิดจังใดก็ต้องกราบประทานอภัยเด้ออาจารย์ครับ เอาพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์เพิ่นนี่ก็ แคปไว้เด้อนะครับ พาพี่น้องมาปิดท้ายที่อาจารย์แอดสั่งคนขี่ตัวนะครับ3ตัวของเพิ่นเนาะนะครับพี่น้อง นี่ละนะครับ231 531 831 131 431 731 031 331 631พี่น้องนะครับเพิ่นเน้นเพิ่นฟันที่131กับ631เด้อนะครับ3ตัวสู่สัญจรของอาจารย์แอดสั่งคนขี่ตัวพี่น้องผม ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่แดงเอามาสู่เบิงนี่กับเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับมักน้ำเพิ่นก็จังจวดจาดน้ำเพิ่นรอหาลอตเตอรี่เด้อ มักบ่คือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันนี่ก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะนะครับเพราะว่าเป็นการทำนายตัวเลข พี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนหลายๆนะครับขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์น้ำพร้อมเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ